ครับการรักษาเนื้องอกไทรอยด์ด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับสามารถทำการรักษาแล้วกลับบ้านได้เลยจริงไหมนะครับหมอตอบได้เลยว่าจริงนะครับเพราะว่าการรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟเนี่ยเราจะรักษาคนไข้ด้วยการฉีดยาชานะครับ เพราะการฉีดยาชาเนี่ยจะทำให้คนไข้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับไม่ต้องพักฟื้นนะครับฉีดยาทำเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของการรักษาเนื้องอกด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับแต่ถ้ากรณีคนไข้นะครับที่มีข้อจำกัดบางอย่างเช่นแพ้ยาชานะครับเป็น panic นะครับไม่สามารถทนต่อการฉีดยาชาแล้วทำหัตถการนานๆได้นะครับหรือว่ากลัวเจ็บมากๆนะครับไม่สามารถทนต่อการทำอะไรนานๆบนคอได้นะครับหมอก็คงแนะนำว่าก็คงจะเป็นการใช้การดมยาสลบนะครับแล้วก็ทำไมโครเวฟทำลายเนื้องอกไทรอยด์ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นดมยาสลบเนี่ยต้องรอโรงพยาบาลคืนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกดูว่าเราเป็นเรามีข้อจำกัดในการฉีดยาชาไหมนะครับถ้าเราไม่มีข้อจำกัดในการฉีดยาชาก็สามารถทำการรักษาด้วยการฉีดยาชาแล้วก็กลับบ้านได้เลยไม่ต้องพักฟื้นครับ